สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะซีจะมาสอนเรื่องการใช้ asking for an opinion กับ giving an opinion นั่นเองค่ะ หรือคือการถามความคิดเห็นและการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ asking for an opinion นั่นก็คือการถามความคิดเห็นและทัศนคติจากคู่สนทนา โดยปกติแล้วประโยคที่มักพบในชีวิตประจำวันมีดังต่อไปนี้นะคะ ประโยคแรกนะคะ What do you think about your book? What do you think about your book? แปลว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับหนังสือเล่มนั้นค่ะ Could you share your view regarding the movie? Could you share your views regarding the movie? แปลว่าคุณช่วยแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์ได้ไหม What do you think of my new house? What do you think of my new house? แปลว่าเธอคิดว่าบ้านหลังใหม่ของฉันเป็นไงบ้าง How do you feel about that? How do you feel about that? แปลว่าคุณรู้สึกยังไงกับสิ่งนั้น โดยเมื่อกี้นะคะ เราสอน asking for an opinion ไปแล้วนะคะ ก็คือการถามความคิดเห็นต่อมานะคะ เราก็จะสอน giving an opinion นั่นเองนะคะ ก็คือการแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ ประโยคแรกนะคะ I thought book was very interesting. I thought book was very interesting. แปลว่าฉันคิดว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจมาก I don't feel that it's a good idea. I don't feel that it's a good idea. แปลว่าฉันไม่รู้สึกว่ามันเป็นความคิดที่ดี I don't think we need one. I don't think we need one. แปลว่าฉันไม่คิดว่าเราต้องการมัน I don't believe that it is your. I don't believe that it is your แปลว่าฉันไม่เชื่อว่ามันเป็นของคุณ วันนี้นะคะก็จบแล้วการสอนการใช้ asking for an opinion กับ giving an opinion นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมนำไปใช้และนำไปฝึกกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย